สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ตำนานเส้นทางสายไหมครับ
ค่ะ ในตอนที่แล้วเราได้ไปเยือนมหานครฉางอาน อันรุ่งโรจน์ในสมัยราชวงศ์ถังกันมาแล้ว ซึ่งเป็นยุคทองของเส้นทางสายไหมฝั่งตะวันออก
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันที่ปลายทางอีกฝั่งหนึ่งของเส้นทางสายไหม ก็มีอีกหนึ่งมหาอำนาจ ที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคทองของตัวเองเช่นกัน นั่นคือจักรวรรดิอับบาซิดของชาวอาหรับ พร้อมกับเมืองหลวงใหม่อันงดงามที่ชื่อว่า กรุงแบกแดด
และการขยายอำนาจของสองจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่นี้ ก็คงหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากันไม่พ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และการปะทะกันเพียงครั้งเดียวของพวกเขานี่เอง ที่นำไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์ และเป็นชนวนที่จุดประกายยุคแห่งความรุ่งเรืองทางปัญญา ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล วันนี้เราจะมาคุยกันในตอนที่ชื่อว่า สมรภูมิที่เปลี่ยนถ้อยคำของโลกครับ
ก่อนจะไปถึงสงคราม อยากให้เล่าถึงความยิ่งใหญ่ของกรุงแบกแดดในยุคนั้นก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ในยุคของคอลิฟะแห่งอับบาซิด โดยเฉพาะท่านฮารุนอันราชิด และอันมามูน กรุงแบกแดดได้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งความรู้ของโลกอิสลาม และหัวใจของมันก็คือสถาบันที่ชื่อว่าไบอันฮิกมะ หรือบ้านแห่งปัญญาครับ
บ้านแห่งปัญญา ฟังดูยิ่งใหญ่จังเลยค่ะ มันคือห้องสมุดเหรอคะ
มันเป็นมากกว่าห้องสมุดครับคุณผู้หญิง นี่คือเรื่องที่น่าสนใจของเราในวันนี้ครับ บ้านแห่งปัญญาคือสถาบันการศึกษาที่รัฐบาลสนับสนุน เป็นศูนย์กลางการแปลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้น ที่นี่คือแม่เหล็กที่ดึงดูดนักปราชญ์จากทุกศาสนา ไม่ว่าจะเป็นมุสลิม คริสเตียน หรือยิวให้มารวมตัวกันครับ
พวกเขามารวมตัวกันทำอะไรคะ
เพื่อทำภารกิจที่เรียกว่า ขบวนการแปลครับ คอลิฟะทุ่มงบประมาณมหาศาล จากนักปราชญ์เหล่านี้ให้แปลผลงานชิ้นเอกทางวิทยาศาสตร์ การแพทย์ และปรัชญา จากภาษากรีก เปอร์เซีย และสันสกฤตให้เป็นภาษาอาหรับ ว่ากันว่าบางครั้ง ค่าจ้างที่ให้คือทองคำที่มีน้ำหนักเท่ากับหนังสือที่แปลเสร็จเลยทีเดียว
โอ้โห เป็นการลงทุนทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ครับ และกระบวนการนี้เองที่ได้อนุรักษ์ความรู้ของนักปราชญ์กรีกโบราณ อย่างอริสโตเติล เพลโต หรือกาเลนเอาไว้ ในขณะที่ความรู้เหล่านี้ส่วนใหญ่ได้สูญหายไปจากยุโรปตะวันตกแล้ว มันได้กลายเป็นรากฐานของยุคทองแห่งวิทยาศาสตร์ในโลกอิสลามครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปเกี่ยวข้องกับสงครามได้อย่างไรคะ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ เพราะในขณะที่อับบาซิดกำลังรุ่งเรืองทางปัญญา ราชวงศ์ถังเองก็กำลังขยายอำนาจมาทางตะวันออก และในที่สุดขอบเขตอิทธิพลของทั้งสองจักรวรรดิก็มาบรรจบกันที่เอเชียกลางในปีคศ 1751 กองทัพของทั้งสองฝ่ายก็ได้ปะทะกันในสงครามครั้งประวัติศาสตร์ที่ชื่อว่า ยุทธการที่แม่น้ำทาลัส ซึ่งอยู่ในประเทศคีร์กิสถาน และคาซัคสถานในปัจจุบันครับ
แล้วผลเป็นอย่างไรคะ
กองทัพถังพ่ายแพ้อย่างยับเยินครับ สาเหตุหลักมาจากการที่ทหารรับจ้างชาวเติร์กที่ร่วมทัพมากับจีน แปรพักตร์ไปเข้ากับฝ่ายอาหรับกลางสนามรบ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้การขยายอำนาจไปทางตะวันตกของจีน ต้องหยุดชะงักลงไปนานหลายศตวรรษเลยทีเดียว
เป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ของจีนเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ผลกระทบที่สำคัญที่สุดของสงครามครั้งนี้ กลับไม่ใช่เรื่องดินแดน แต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยี และนี่คือเรื่องที่น่าตกใจที่สุดในตอนนี้ครับ
เทคโนโลยีอะไรคะ
ในบรรดาเชลยพานชาวจีนหลายพันคนที่ถูกจับตัวไปด้วย มีกลุ่มช่างฝีมือผู้ชำนาญรวมอยู่ด้วย และในจำนวนนั้นก็คือ ช่างทำกระดาษครับ
ช่างทำกระดาษ
ใช่ครับ จนถึงจุดนั้นการทำกระดาษยังเป็นความลับสุดยอดของจีน โลกส่วนที่เหลือยังคงใช้วัสดุที่ทั้งแพงและเทอะทะ อย่างแผ่นหลัง หรือกระดาษปาปิรัสในการขีดเขียน เชลยพรานเหล่านี้ถูกนำไปที่เมืองซามากันและแบกแดด และที่นั่นเอง พวกเขาถูกบังคับให้เปิดเผยศาสตร์การทำกระดาษ โรงงานกระดาษแห่งแรกนอกประเทศจีน จึงได้กำเนิดขึ้นในโลกอิสลามครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่า เทคโนโลยีที่สำคัญขนาดนี้ จะถูกถ่ายทอดผ่านเชลยพานในสงคราม แล้วผลกระทบหลังจากนั้นล่ะคะ
นี่คือเรื่องที่น่าเอาไปเล่าต่อที่สุดครับ ผลกระทบมันเป็นเหมือนระลอกที่แผ่ขยายไปทั่วโลก การมีอยู่ของกระดาษราคาถูกที่ผลิตได้ในปริมาณมาก ได้ปฏิวัติโลกอิสลามไปอย่างสิ้นเชิง มันกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ให้กับขบวนการแปลที่บ้านแห่งปัญญาที่ผมเล่าไปตอนต้นทำให้การคัดลอกและเผยแพร่ความรู้ได้กว้างขวางและรวดเร็วกว่าเดิมมหาศาล
แล้วมันหยุดอยู่แค่ในโลกอิสลามหรือเปล่าคะ
ไม่หยุดครับ จากนั้นเทคโนโลยีการทำกระดาษก็ได้แพร่กระจายไปต่อทางตะวันตก เข้าสู่ยุโรปผ่านสเปน ซึ่งตอนนั้นเป็นของชาวมุสลิม และโรงงานกระดาษแห่งแรกของยุโรปก็ถูกสร้างขึ้นที่สเปน ในปี 1120
และเมื่อยุโรปมีกระดาษ
ถูกต้องครับ การมาถึงของกระดาษในยุโรป เมื่อรวมเข้ากับเทคโนโลยีการพิมพ์ในอนาคตอีกหลายศตวรรษต่อมา ซึ่งก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ของจีนเช่นกัน ก็ได้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา การปฏิรูปศาสนา และการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ในที่สุดครับ และทั้งหมดนี้สามารถสืบทอดกลับไปถึงสงครามเพียงครั้งเดียวที่แม่น้ำทาลัส และเหล่าช่างทำกระดาษที่ถูกจับเป็นเชลยพวกนี้เองครับ
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากค่ะ ที่ผลกระทบที่ไม่ได้ตั้งใจจากสงครามไกลโพ้น จะสามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางประวัติศาสตร์ของโลกทั้งใบได้ขนาดนี้
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งก็สามารถเป็นตัวเร่งในการแพร่กระจายของแนวคิด และเทคโนโลยีได้อย่างน่าประหลาดใจ และเส้นทางสายไหมก็คือตัวกลางที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไว้ด้วยกันครับ
วันนี้เราได้เห็นแล้วว่า การปะทะกันของสองมหาอำนาจ ได้นำไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลก แต่หลังจากยุคทองของราชวงศ์ถังและอับบาซิด เส้นทางสายไหมก็เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อมีมหาอำนาจใหม่ถือกำเนิดขึ้นจากทุ่งหญ้าสเตป
อำนาจที่โหดร้าย แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างสันติภาพอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พวกเขาได้เปลี่ยนเส้นทางสายไหมทั้งทวีป ให้เป็นเหมือนทางด่วนสายเดียวเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ พบกับเรื่องราวของพวกเขาในตอนต่อไป ทางด่วนมองโกล การหลอมรวมทวีป อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe Podcast ของเราด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ